เอ๊ะอะไร อีหยังอะ เฮ้ย กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง BMS ZingZaDD นะครับผม ตอนนี้ก็ เอ่อจะพาทุกคนไปขับรถเล่นหน่อยนะครับ ตอนนี้ยังแซดเลยกระเป๋าตังค์หายครับ ชิวๆอะ เมื่อกี้ก็จอดพักนิดหน่อยนะพอดีว่าเพิ่งหายเหนื่อยจากการขับหากระเป๋าตังค์สรุปก็ไม่เจอนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปแจ้งความหน่อยละ เดี๋ยวกันคนเอาไปทำคดีไม่ได้ครับผม โอเค ข้อมูลส่วนตัวเยอะนะครับในนั้น ทั้งบัตรประชาชนบัตรนักเรียนใบขับขี่ครับอยู่ในนั้นหมดเลยก็หายไปแล้วครับกระเป๋าตังค์ ขับหามานานแล้วครับหาไม่เจอ นั่นแหละครับ เชี่ยเฮียเกียร์ว่าวไอ้สัตว์ เว้ย บรรยากาศฝนจะตกเลยทุกคนเหมือนเราจะถ่ายกันได้แป๊บเดียวนะเนี่ย แหมกล้ามาถ่ายยาวๆสักหน่อยแต่มันฝนจะตกซะละ ว่าวัดม่วงนะครับผม ได้แค่ที่หลังม่วง ถ่ายโง่ๆนะ ไม่รู้เสียงเข้ากล้องหรือเปล่านะกล้องมันแรง ก็มาตั้งแต่เด็กเลยที่นี่มาประจำมาแบบต้องขึ้นไปวนแค่สามรอบ ไม่รู้ว่าทำไมต้องวนสามรอบมันจะรู้สึกวนตลอด ไม่ค่อยจะเป็นครับ นี่ที่นั่งประจำของผมเลย มามานั่งเล่นลงถ่ายรูปมาผมด้านหลังวัดม่วง อ่าตอนนี้หน้าวัดกับหลังวัดนะครับหลังวัดนี่ส่วนใหญ่จะมีคนมาวิ่งนะครับหลังไม่จะมา มันแรงเยอะยิ่งฝ่ายเลยช่วงนี้มันช่วงเก็บเกี่ยวแบบ ไล่แมลงขึ้นมาเต็มไปหมดเลย มาโค้งเล็กๆน้อยๆ เนี่ยเนี่ยโคตรมีปัญหากับแมงปอเลยเว้ยแมงปอไม่ชอบบินเข้าหน้าทำหน้าที่เอ้ยอะไรอ่ะ คืออีหยังอ่ะ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย ก็เห็นปะวะ โอ้โห เห็นไหม เปลี่ยนไปเลนปกติให้แล้วอ่ะ เฮ้ยมันคืออะไรโอ้กูรู้แล้วกลิ่นควันไหม้เลยเฮียแม่ง ควันมันครอบคลุมด้วยในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับแต่ในชีวิตจริงเนี่ยโหเห็นแบบ แม่งเป็นชั้นๆไปเลยใครเผาอะไรที่ไหนวะ แม่งหืม โอ้แม่งเสียไปเลย อะไรทุกคน เราชิลอยู่ละรอบนี้ จอดแม่งเลยแบบเฟี้ยวนะ เออนะทุกคนจอดแม่งแบบเฟี้ยวอ่ะ นี่ถ่ายเลนปกตินะแบบ เลนวายแบบเนี่ย พอเปลี่ยนปุ๊บนะอ่ะ ว่าเปลี่ยนไปอีกเลนนะมันกว้างไป กว้างไปทุกคนใช้ไม่ได้ นี่ประมาณนี้กำลังดีเลนปกติครับผม นี่ R สิบห้าเรานะครับก็ออกมาได้ปีกว่าแล้วอืมก็ไม่เคยลงช่องตัวเองแม่งลงช่องคนอื่นแบบเฟี้ยวเฟี้ยวนะ เออนะ แม่ง ตกใจไหมหาโทรศัพท์ไม่เจอเนอะโทรศัพท์กูหายอีกโอ้โห ก็จะขอรีวิวหน่อยละกันหลังการใช้มาประมาณจะสองปีแล้วคันนี้เออ ซื้อมาสองปีแล้วคลิปซื้อมาแรกๆก็นั่นแหละครับรีวิว รีวิวคร่าวๆของคลิปล่าสุดในในใน YouTube เลยนะครับก็จะมีคลิปเป็นรีวิว หลังการใช้มา หนึ่งพัน กิโลนะครับอยู่ที่ช่อง N S Z อะไรของขึ้นตรงนี้นะครับ อ่า นี่ครับใช้มาหนึ่งปีนะครับปัญหา ถ้าเรายังหนุ่มๆแล้วปัญหามันก็มีแล้วกับปวดหลังเพราะว่ารถทรงสปอร์ตครับต้องเข้าใจว่ามันปวดหลังอยู่แล้วครับผมแล้วก็ ปัญหาที่พบนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะคือว่าแบบ เนี่ยไอตัวจับโช้คตรงตรงเนี้ยเนี่ยตัวจับตรงเนี้ยเออ ไอที่มันจับโช้คเนี้ยแม่งยุบลงมาเว้ยหน้าแม่งโคตรเตี้ยเลย แม่งไม่รู้เป็นหรือเปล่าแต่พอผมไปเทียบกับรถ พี่คันหนึ่งที่มันเขาเพิ่งออกมาใหม่อะแม่งเขาสูงกว่าเว้ยส่วนข้างหลังเนี่ยมันปรับได้มันไม่เป็นไรหรอกส่วนปัญหาก็ไม่ไม่มีนะไม่แทบไม่พบปัญหาเลยครับผม ก็มีช่วงที่ว่ารถล้มไปแล้วก็ไฟเครื่องขึ้นก็ตกใจหน่อยอันนั้นมันแบบเหมือนแบบว่าแบบ เป็นโลกของเครื่องนะก็นั่นแหละ ขับมาเรื่อยๆครับรถนี้ถือว่าดีนะของการเบรกกันอะไรครับผมให้เบรกมาสองผ่อนครับแบบโคตรสุดยอดอ่ะเออเออ ว่า <laughs> สภาพไม่น่าเอามาถ่ายอะบอกเลย แบบน็อตก็ไม่มีอันนี้อันนี้เอามันหลุดไปกับพรบนะพรบมันบิดออกไปแล้วก็ อันนี้นะครับ อ่าตรงนี้ เอาไปให้ช่างเขาต่อโซ่มานะฮะ อะไรครับ แม่ง ลืมใส่น็อตให้กู สวย กูหาน็อตใส่เองอีก แล้วก็ เสียดายนี่มากเลย เป็นวิงใต้ไฟ อืม แต่มันจะไม่ที่มันแหลมออกมาเนี่ย เออ นั่นแหละ แม่งแปะไว้ ใครแม่งกระตุกออกไปก็ไม่รู้ แม่งเหลือแค่เนี้ย เหลือแค่เนี้ยแบบ ก็ทรมานทุกคนแบบว่าแม่งใครทำกับเราได้ขนาดนี้วะ เรื่องบรรยากาศหลังวัดม่วงนะครับผม ก็กล้องที่ใช้เป็นกล้อง GoPro หกนะครับ ก็ภาพจะโง่ๆหน่อยนะครับผม อ่าฮะ อ่ะ ลองเปลี่ยนหน่อย อันนี้เป็นระดับ โฟร์ เค นะผม โฟร์ เค แบบวัดระดับ โฟร์ เค นะ อ่า จอใครลองรับก็เห็นนะแบบ โฟร์ เค แบบถ่ายระดับ โฟร์ เค นะครับ ชิลนะ เอาเอ้ยโคตรเท่อะโธ่กลุ่มแม่งก็ไปไหนหมดแล้วไม่รู้กลุ่มแตกหมดแล้ว <laughs> จะบ้าตาย
อ๋อ
ฮัลโหล
ว่าว่าว่า
ทำอะไรอยู่
นอน
ทำไมคุณจะนอนทั้งวันเลยเหรอครับ อ่ะ คุณจะนอนทั้งวันเลยเหรอครับ
อืม
รู้ไหมตอนนี้พี่โคตรแซดเลยเว้ย
อ่า
กระเป๋าตังค์หาย
ฮะ
<laughs> กระเป๋าตังค์หาย
หายที่ไหนอะ
ไม่รู้เลยเป็นอาจจะในวิไลก็ได้มั้ง ไม่รู้ดิ
อ้ามไงอะ
ไม่รู้แล้วแม่งทุกอย่างอยู่ในนั้นเลยเว้ยแบบว่า บัตรประชาชนก็อยู่ บัตรนักเรียนก็อยู่ บัตรใบขับขี่ก็อยู่ อยู่แม่งในนั้นหมดเลย
ลองไหมหาเอา
เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าไปดูอีกรอบ ไหนวันนี้ไม่เห็นทักกันเลยวะ
ไม่รู้หนูเข้าเรียน สวยเลย
ชิว นั่งส่องผู้เห็นอยู่เห็นอยู่ แต่พี่โทรมาปั่นแค่นี้แหละ ขอบคุณที่เข้ามาอยู่ในคลิป
โอ้โหเยี่ยมเยี่ยมไปเลย
<laughs> โอเคขอบคุณขอบคุณ
เยี่ยมมาก
<laughs> ส่งเซอร์อะ
โอ้หนูไม่เปิดหรอก
เอาโดเย่วะ
น่าหนูเปิดมีของหนูอ่ะ
เย่วะ เราเป็นคนอย่างนี้ไง เออแค่นี้แหละ ไปละ ไปละ บาย
โอเคโอเค
แม่บรรยากาศยามเย็นซึ่งดูดีจริงๆก็ นี่เรามานั่งเล่นโง่ๆตรงนี้นานมากเลยครับทุกคน ก็นะได้เวลา กลับบ้านละอืมใช่กลับบ้าน เออมันนานกันไปละมันเริ่มมืดแล้วครับผม เดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วทุกคน เชื่อเดี๋ยวไม่มันเต็มเลยนะ เฮ้ยไปไม่เป็นไรกลับบ้านนะ ก็ชม โอ้ยนั่นนั่นนั่น อยากเล่นอะไรหน่อยไหมทุกคน เราแบบแบบวัดเล่นๆนะแบบ เฟี้ยวๆแบบจอดแบบแบบ ผมจอดเช็คมุมกันแบบเฟี้ยวๆเราหมอก อืมทุกคนน่าชอบแบบลองลองหน่อยลองลองหน่อย แบบเฟี้ยวๆนะ สักทีสองทีเป็นไรวะเออ ก็เป็นไงบ้างครับผมชื่นชอบกันไหมครับกับคลิปโง่ๆคลิปหนึ่งคลิปนี้นะครับผมอ่ะ ไม่รู้จะถ่ายแล้วก็ถ่ายแบบโง่ๆนะครับผมถ่ายอะไรตัดทีไม่มีคนดูแล้วก็ตัดแล้วถ่ายแบบโง่ๆเลยนะครับผมเออเอาให้มันสุดไปดีวะ โอ้ยอะไร โอ้ตายตายตายเห็นไหม อ้าว วันนี้เราก็ขับไปเรื่อยๆนะครับผมก็ตัดจบ แค่นี้นะผมบาย โอ้จิสไปดูติง เอาเอาดับดับไอ้เหี้ย มาน้อย ไอ้ fucking man อ้าว เออเอออยู่อยู่เหี้ย